สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็มาตามติดหมอลำเดชาน้อย วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีอะไรดีๆมาฝากกับท่านผู้ชม เมื่อวานกับวันก่อนนี้สะบัดสะบอมครับ วันนี้มีอะไรดีๆมาฝากหลังจากหมอลำเดชาน้อย เริ่มจะฟื้นขึ้นมานะครับ นี่ครับสิ่งที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ สมุนไพร ต้นงวงช้างนะครับ เป็นต้นงวงช้างนะครับ ท่านผู้ชม มีทั่วประเทศนะครับ ท่านผู้ชมครับ สมุนไพรต้นนี้คือไม่ใช่ยารักษานะครับ แต่เป็นเพียงสมุนไพรเท่านั้น ถ้าใครมีอาการปวดหัว ปวดตามตัวเหมือนหมอลำเดชาน้อยนะครับ ปวดตามตัวนะครับ เหงื่อโชกนะครับ เหงื่อออกเหนียวตามตัวเลยนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่ายางตายนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านมีอาการเหมือนเดชานะครับ นี่ครับ เห็นผลเร็วแล้วครับ แต่ ถ้ามีอาการไข้ แต่ต้นนี้นี่ต้องต้มกินน้ำนะครับ ท่านผู้ชม ไม่ให้กินเป็นต้นนะครับ ต้มกินนะครับ อย่างน้อยก็ เอารวมกันประมาณสัก4 5 6 ต้น นะครับ4 ต้น 5 ต้นก็ได้2 ต้น 3 ต้นก็ได้ เพราะว่าหมอลำเดชาน้อยมีอาการไข้ด้วยนะครับ ก็เลยกินยาพาราด้วยนะครับ ก็เลยเอามากินกับน้ำ สมุนไพรตัวนี้นะครับ มีพาราด้วยนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ดับอาการไข้ได้ดีมาก หลังจากนั้นอาเจโทรมาบอกนะครับ อาเจนะครับ อาเจกับอาปาท่าน สงสารนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม3 รายการนะครับ นี่เกลือ นี่คือเกลือนะครับ เกลือไว้ทำไมมีอาการไอสิครับ เพราะท่านจะมีอาการไอแห้งๆนะครับ มีเสลดนะครับ มีเสลดออกมานะครับ มีเสลดแล้วก็มีอาการไอแห้งๆแต่มีเสลดครับ นี่ครับเอามาอม เวลามีอาการออกคันๆในคอ อม แต่อย่าอมเยอะนะครับ มันเค็ม ผมพอประมาณครับ อาการไอก็จะทุเลาเบาบางเสลดจะหายจิ๊บเลยนะครับ มี3 อย่างครับ ต้นงวงช้างเอามาต้ม นะครับ อย่ากินร้อนๆนะครับ ต้องให้น้ำมันอุ่นก่อนนะครับ ค่อยกิน แล้วก็เกลือนะครับ อย่าอมเยอะ อย่าเอาทั้งห่อนะครับ ท่านผู้ชมครับ พาราก็อย่ากินเยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าหลังจากกินตัวนี้แล้ว รู้สึกว่าหมอลำเดชาเริ่มกระปี้กระเป๋าขึ้นมาเหมือนเราคลายเส้นพี่น้อง เหมือนเรา มันจะคลายออกแบบนี้ หลังจากเรากินแล้วมันจะคลายออกเหมือนกับเราวางนิ้วมือออก เส้นมันจะระบายยืดออกไปจากที่เราตัวเราเก่งนะครับ พี่น้องครับ สำหรับ ต้นงวงช้างขอบคุณพี่ป๊อปปี้นะครับ ขอบคุณ ป๊อปปี้ วิถีชนบทใช่ไหม ขอบคุณที่แนะนำมานะครับ ต้นงวงช้าง ขอบคุณ ช่องป๊อปปี้ วิถีชนบท ขอบคุณที่แนะนำต้นงวงช้างมานะครับ สำหรับเกลือ ขอบพระคุณอาเจกับอาปานะครับ ที่โทรมาบอกนะครับ เสลด หายจิ๊บเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ แต่ถ้ามีอาการเริ่มไอขึ้นมาอีกนี่เราก็อมอีกแหละครับ ท่านผู้ชม แต่อย่าอมเยอะ นะครับ ขาดไม่ได้นะครับ3รายการ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด love กด Subscribe ให้กำลังใจหมอลำเดชาน้อย พอได้มีกำลังใจ ได้มาสร้างคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ฟังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ